เมื่อเร็วๆนี้ได้ดู คลิปวิดีโอ เรื่องหนึ่งนะ ไม่ยาวไม่ถึงนาที แต่ว่าให้ข้อคิดเตือนใจ แล้วก็ตั้งคำถามให้กับ ผู้ชมได้นะ เป็นอย่างดี คลิปนี้เนี่ยนะ มันเป็น มันมีภาพสองภาพ อยู่ชิดกันนะ ซ้ายกับขวา แล้วก็เดินเรื่อง ไปพร้อมๆกัน เป็นเรื่องของ ชายสองคนซึ่งอายุประมาณสักแปดสิบกว่า หน้าตานี่ก็เหมือนกันเดะเลยนะเพราะว่าใช้ผู้แสดงคนเดียวกัน แต่ว่า มีอากัปกิริยาแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าตรงข้ามกันเลย คลิปนี้ก็เริ่มต้นจาก การที่ คนทางซ้ายมือเนี่ย สวมรองเท้ากีฬา ขณะที่คนทางขวามือสวมรองเท้าแตะ ที่เห็นในโรงพยาบาล แล้วต่อมาคนซ้ายมือนี่ก็ เดินลุก นะ เดินออกจาก เดินออกจากบ้าน ลุกจากเตียงอย่างกระฉับกระเฉง ขณะที่คนทางขวามือเนี่ย นะลุกจากเตียงพยาบาล อย่างระหวยโรยแรง คนซ้ายมือเนี่ย กำลังขี่จักรยาน แต่คนขวามือเนี่ยนั่งรถเข็น คนซ้ายมือนี่ขี่จักรยานนะ ด้วยตัวเอง แต่คนขวามือเนี่ย นะมีคนเนี่ย เป็นพยาบาล นะคอย ครับ ผลักรถเข็น และภาพตัดไปเนี่ยนะซ้ายมือเนี่ย คนซ้ายมือก็ไปเที่ยวนะ สถานที่สำคัญ แต่ว่าคนขวามือเนี่ยกลับอยู่ในห้อง แคบๆในโรงพยาบาล เห็นได้ชัดว่าเป็น ห้องผู้ป่วยนะ ที่เรียกว่าสำหรับคนนอนติดเตียง หรือว่าป่วยหนัก ภาพซ้ายมือ ชายแก่กำลัง คุยเล่นนะกับหลานตัวน้อยๆอย่างมีความสุข ส่วนคนขวามือ กำลัง คุยกับ พยาบาล คนซ้ายมือ กำลังกินข้าวอย่างอร็ดอร่อยแต่คนขวามือ กินยาเป็นกำเลย แล้วเขาก็ ลำดับภาพต่อไปนะซ้ายมือเนี่ย กำลัง สวมเนคไท จะไปงานไหนสักงานหนึ่งเนี่ย แต่คนขวามือนี่ขยับท่อ ช่วยหายใจ ต่อมาคนซ้ายมือเนี่ยก็ กำลังสวมนาฬิกา แต่คนขวามือเนี่ยกำลังใส่ ข้อ รัดมือผู้ป่วยนะที่ บอกว่าผู้ป่วยนี้ชื่ออะไรเป็นใคร นะ อายุเท่าไหร่ เป็นโรคอะไร แล้วก็มีภาพต่อไปนะคนซ้ายมือนี่กำลัง กินอาหารกับครอบครัวอย่างมีความสุข เหมือนกับว่ากำลังมีงานเลี้ยงอะไรสักงานหนึ่ง แต่คนขวามือเนี่ยอยู่ในห้อง ผู้ป่วยอย่างหงอยเหงา กับผู้ดูแลซึ่งอาจจะเป็นภรรยา ในภาพเนี่ยนะ ในคลิปเนี่ยคนซ้ายมือเนี่ยเขาจะมีความกระฉับกระเฉง มีชีวิตชีวา มีความเบิกบานแจ่มใสไม่ว่าเขาทำอะไรอยู่ที่ไหน ในทางตรงข้ามเนี่ยคนซ้ายมือนี่ อ่อนระโหยโรยแรงแล้วก็หน้าตาก็ห่อเหี่ยว ยิ่งกว่านั้นเนี่ย คนซ้ายมือเนี่ยนะเขาก็อยู่ท่ามกลางคนรัก ซึ่ง ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนเลย ในขณะที่คนขวามือเนี่ย ก็มีแค่ อาจจะเป็นภรรยาที่อยู่ข้างๆ คงเป็นผู้ดูแลด้วย แล้วก็สีหน้าก็ วิตกกังวลเศร้าหมอง ทั้งหมดนี้เขาก็ถ่ายฉายให้เราเห็น ในเวลาไม่ถึงนาทีนะ มันเป็นภาพตัดกัน แล้วก็มีคำบรรยายไม่มาก แต่คำบรรยายตอนท้ายเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเนี่ย คนแคนาดาเนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ใช้ชีวิตสิบปีสุดท้าย อยู่กับความเจ็บป่วย นะ คลิปนี้นี่ก็ทำโดยหน่วยงานสุขภาพในแคนาดา ที่ชี้ให้เห็นถึง ชีวิตสองแบบ นะ คือชีวิตของคนที่เจ็บป่วยด้วยโรคร้าย นะอาจจะเป็นโรคหัวใจ หรือไตวาย หรือโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดสมอง แล้วก็อยู่อย่างโดดเดี่ยวในโรงพยาบาลหรือมิฉะนั้นก็นอนติดเตียง วิถีชีวิตหนึ่งก็เป็นวิถีชีวิตของคนที่มี ความกระฉับกระเฉงมีความ ปกติสุขนะ อยู่กับคนรักครอบครัว และได้ทำสิ่งที่ตัวเองปรารถนา แล้วก็มีคำบรรยายว่าเนี่ย ในตอนท้ายว่า ถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจนะ ตัดสินใจว่าอะไรตัดสินใจว่าจะเลือกชีวิตแบบไหน นะก็อย่างที่เขาบอกนะ ตอนท้ายว่าเนี่ย คนแคนาดาเนี่ย สิบปีสุดท้ายเนี่ย ของชีวิตเนี่ยอยู่กับความเจ็บป่วย ที่จริงมันไม่ใช่เฉพาะคนแคนาดานะ มันจะเรียกว่า ผู้คนทั้งโลกเลยนะ โดยเฉพาะ คนใน สังคมที่มีอันจะกิน อันนี้ก็รวมถึงคนไทยด้วย ทุกวันนี้เนี่ย คนรุ่นเราเนี่ยนะหรือว่าคนรุ่น ปัจจุบันเนี่ย มีอายุยืนยาวกว่าคนรุ่นพ่อรุ่นแม่หรือรุ่นปู่ย่าตายายเนี่ย ไม่น้อยกว่าสิบปีนะ อันนี้ไปถึงอายุค่าเฉลี่ยหรืออายุเฉลี่ย อย่างคนรุ่นพ่อ รุ่นแม่เราหรือว่ารุ่นปู่ย่าตายายจะอยู่ได้ โดยเฉลี่ยนะก็ หกสิบกว่า แต่คนรุ่นนี้เนี่ยอยู่ได้ มากกว่านั้นนะนับสิบปี หรือสิบกว่าปี แต่ปรากฏว่าอายุที่ยืนยาวมากกว่าคนรุ่นก่อนๆเนี่ยสิบปีเนี่ยนะ มันเป็นสิบปีแห่งความ ทุกข์เพราะโรคภัยไข้เจ็บ เบาหวานก็ดี โรคหัวใจก็ดีมะเร็งก็ดี ซึ่งมันก็ทำให้น่าคิดนะว่า จะมีชีวิตยืนยาวไปทำไมนะ ในเมื่อ ไอ้ชีวิตที่ยืนยาวกว่าคนรุ่นก่อนเนี่ย มันไม่ได้สุขสบายเลยนะ มันเป็นชีวิตที่ เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บ แล้วคนแคนาดาคนแคนาดานี่ก็โดยเฉลี่ยก็เป็นอย่างนี้ แต่ว่า คลิปนี้เนี่ยเขา กำลังจะบอกเราว่าคนเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องลงเอย ในวัยชรา ด้วยความเจ็บป่วย นอนติดเตียงหรืออยู่อย่างโดดเดี่ยว นะกับพยาบาล ก็ได้เราสามารถจะมีชีวิตที่ แตกต่างจากนั้นได้ และเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของโชคนะ การที่คนเราเนี่ยจะสามารถมีชีวิตที่มีชีวิตในวัยชราที่ กระฉับกระเฉงสดชื่นแจ่มใส มันไม่ใช่เพราะโชคนะ แต่มันเป็นเพราะกรรมนะ กรรมในที่นี้หมายถึงการกระทำหมายถึงการใช้ชีวิต ตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาวว่าเราใช้ชีวิตแบบไหน และนี่แหละคือ เหตุผลที่เขา นะ บอกเราว่าเนี่ยตอนนี้ถึงเวลาต้องตัดสินใจแล้ว ตัดสินใจว่า เราอยากใช้ชีวิตแบบไหนหรือเราอยากจะลงเอย นะ ในช่วงวัยชราเนี่ยแบบไหน แบบภาพทางขวามือคือคนป่วยนอนติดเตียงหรือคนทางซ้ายมือ ซึ่งมี ชีวิตที่ปกติสุข ตามวัยนะ มีความกระฉับกระเฉง และถ้าจะเลือกนะ ชีวิตอย่างทางซ้ายมือเนี่ยนะ มันก็ต้องตัดสินใจแล้วนะว่า จะทำอย่างไรถึงจะมีชีวิตแบบนั้น นั่นก็คือนะเขาไม่ได้บอกนะแต่ว่าเราก็คงพอเดาได้นะคือต้อง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ รู้จักควบคุมอาหาร นะไม่กินตามใจปาก นะ เป็นต้นนะ อันนี้เรียกว่า เราสามารถจะมีชีวิตแบบนั้นได้ไม่ใช่เพราะโชคนะแต่เพราะกรรม กรรมนี่หมายถึงการกระทำนะไม่ใช่ของใครของเราเอง อันนี้มันก็เป็นข้อคิดที่ดีนะ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ย สังคมของเราเป็นสังคมผู้สูงวัย นะคนก็แก่มากขึ้น ถึงแม้จะมีอายุยืนยาวมากขึ้นแต่ปรากฏว่าก็ลงเอย นะ ช่วงสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีสุดท้ายของชีวิตนี่มัน มันไม่ได้เป็นชีวิตที่ผาสุกเลย เจ็บป่วยด้วยโรคนั้นโรคนี้สารพัด แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องลงเอยแบบนั้นก็ได้นะ ถ้าว่าเรา รู้จัก นะใช้ชีวิตให้มันถูกต้อง คลิปนี้เนี่ยถ้ามองให้ดีเนี่ยมันกำลังบอกเราว่าเนี่ยเรามีทางเลือก นะเรามีทางเลือก ทางเลือกหนึ่งก็เป็นทางไปสู่ความทุกข์ที่หนักขึ้นเรื่อยๆอีกทางเลือกหนึ่งก็เป็นทางเลือกที่มีความทุกข์น้อย บางคนเราเนี่ย เมื่อเกิดแล้วมันก็หนีความแก่ไม่พ้น นะ แต่เราสามารถจะเลือกได้ว่าจะแก่อย่างมีคุณภาพนะหรือว่าจะแก่แบบ ไม่มีคุณภาพ อยู่ไปวันๆนะ ต้องสู้รบกับ ความเจ็บป่วยด้วยความทุกข์ทั้งกายและทั้งใจ จริงๆทางเรื่องคนเรามันไม่ได้มีแค่ว่าเราจะแก่แบบไหนเท่านั้นนะ แม้เราจะยังหนุ่มยังสาวเราก็ยังมีทางเลือก มากมาย หรือว่าทางเลือกในทุกขั้นตอนของชีวิต อาจจะไม่ใช่เป็นการเลือกว่าจะแก่แบบไหนแต่อาจจะหมายถึงการเลือก ว่าเราจะมี ชีวิตในแต่ละวันแบบไหน มีชีวิตที่ เต็มไปด้วยความวุ่นวาย เต็มไปด้วยความผิดหวัง อุปสรรคเยอะแยะหรือว่าเป็นเรียกว่าเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยเคราะห์ หรือว่ามีชีวิตที่ปลอดโปร่งราบรื่น นะ มันมีเรื่องเล่านะของครอบครัวหนึ่งเนี่ย พ่อแม่แล้วก็ลูกลูกก็อายุประมาณสักสิบขวบ เช้าวันหนึ่งกำลังกินข้าว เพื่อที่จะไปทำงานและไปโรงเรียน ลูกสาวเนี่ยก็ บังเอิญ ทำแก้ว นะ น้ำเนี่ย หล่นจากมือ ขณะที่กินอาหาร ไอ้แก้วนั้นมันก็ เป็นแก้วใส่นมด้วย พอมันตกพื้นเนี่ยมันก็แตกแล้วก็นมก็กระจาย พื้นก็เลอะเทอะ พ่อเห็นนี่พ่อก็ ด่าว่าลูกเลย ลูกก็เลยร้องไห้ แม่ก็เลยต่อว่าพ่อว่าทำไมไปว่าลูกแรงๆแบบนั้น พอถูกภรรยาว่าสามีก็เลย ตอบโต้ เกิดการโต้เถียงกัน ระหว่างสามีกับภรรยาหรือระหว่างพ่อกับแม่ของเด็ก เถียงกันอยู่นานนะ จนกระทั่งมาได้สติว่าเนี่ยมันต้องออกจากบ้านแล้ว ผู้เป็นพ่อนี่ก็หรือผู้เป็นสามีก็รีบ ขึ้นไป เก็บเอกสาร ใส่กระเป๋า เพราะเป็นนักธุรกิจ เสร็จแล้วก็รีบพาลูกสาวนี่ ไปส่งโรงเรียน แต่กรุงเทพนี่นะถ้าออกช้าสักสิบนาทีเนี่ย มันก็มีผลมากแล้ว ก็คือรถติดหนักเลย ปรากฏว่าในที่สุดก็ ส่งลูกสาว ไม่ทันนะลูกสาวไปโรงเรียนสาย ถูกครูทำโทษเพราะไปโรงเรียนที่เขาเคร่งครัดมาก ส่วนตัวเองนี่ก็ ไปทำงานสาย เหมือนกัน แล้ววันนั้นก็มี ประชุมสำคัญด้วยนะ เจ้านายกับ ผู้ชายคนนั้นเนี่ย ก็ต้องไปประชุมกับลูกค้า แต่ปรากฏว่า เอกสาร เอามาไม่ครบ เลยประชุมกันไม่ได้ไม่หาไม่สามารถที่จะปิดดีลหาข้อสรุปได้ เจ้านายก็ว่าเขาเนี่ยว่าทำไมทำงานบกพร่อง เรื่องสำคัญแบบนี้นอกจากมาสายแล้ว นะ ยังไม่สามารถที่จะ นะ สรุปหาข้อสรุปได้ ถูกเจ้านายด่าว่าก็เลยอารมณ์เสีย บ่ายวันนั้นก็เลยทำงานอย่าง ไม่ค่อยมีสมาธิ ไม่มีกระจิตกระใจจะทำงาน เพื่อนมาแซว ตามปกติแต่คราวนี้ เขาไม่มีอารมณ์เล่นด้วยเขาก็ด่ากลับ ก็เลยทะเลาะกับเพื่อน ทะเลาะกันยาวเลย จนกระทั่งได้เวลาเลิกงานเป็นนั้นว่าวันนั้นนี่งานก็เสีย แล้วก็ทะเลาะกับเพื่อน ขับรถกลับบ้านด้วยความอารมณ์เสียหงุดหงิด ก็บอกว่ารถไปเฉี่ยว นะก็เสียเวลา เสียเวลาอยู่บนถนนอยู่นาน นะ กว่าจะไปถึงบ้านก็ ค่ำแล้วไปถึงบ้านนี่ก็ ไม่มีอารมณ์จะคุยกับลูกไม่มีอารมณ์จะคุยคุยกับภรรยา นะแถมโทษลูกสาวด้วยนะ ว่าทำให้ นะเกิดเรื่องเกิดราวทั้งวัน ก็ต่อว่าลูกสาวไปอีกยกใหญ่ แล้วก็เถียงกับภรรยาอีกตามเคย สุดท้าย คืนนั้นก็ ทุกคนเข้านอนยังไม่มีความสุขเลย อันนี้เป็น เป็นวันของ เป็นวันที่แสนจะ ย่ำแย่ของชายคนนั้น แต่ที่จริงมันไม่จำเป็นต้องลงเอยแบบนี้ก็ได้นะ มันมี ความเป็นไปได้หรือทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคือว่า ขณะที่กินข้าว และลูกสาวเนี่ยเกิดทำแก้วน้ำตก พ่อก็ได้สติไม่โกรธลูก ก็เตือนลูกดีๆให้เตือนลูกว่า ให้ มีสติเวลากินอาหาร พูดดีๆกับลูก ก็ไม่มีการทะเลาะกับภรรยา ลูกก็ไม่ร้องไห้ พอได้เวลา ออกจากบ้าน พ่อก็ไปเก็บเอกสาร แต่เนื่องจากไม่เร่งรีบ ก็เก็บเอกสารได้ครบ ถึงเวลาพาลูกไปส่งโรงเรียนก็ไปทันเวลาลูกไม่ถูกครูลงโทษ ตัวเองก็ไปประชุมทัน และเนื่องจากมีเอกสารพรักพร้อม ประชุมวันนั้นก็เลยนะจบลงด้วยดีปิดดีลได้ นะเจ้านายก็ชม เขาก็อารมณ์ดี ทำงานอย่างมีความสุขถึงเวลาเพื่อนมาแซวเขาก็แซวกลับ เฮฮากัน นะ เรียกว่าชื่นมื่น ถึงเวลาเลิกงานก็ขับรถ กลับถึงบ้านได้อย่างราบรื่นไม่มีเรื่องเหตุร้าย เจอลูกก็ยิ้มให้ลูกนะเจอภรรยาก็ ทักทายกันอย่าง ด้วยรอยยิ้ม ก็เป็นว่าวันนั้น นะทุกคนเข้านอนอย่างมีความสุข อันนี้เป็นเรื่องของทางเลือกนะว่าคนเราเนี่ยมันจะ เราสามารถจะเลือกได้นะว่าเราจะ วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราจะเลือกแบบไหน นะวันที่ ราบรื่นนะหรือวันที่ เต็มไปด้วยอุปสรรคหรือจะเรียกว่าเป็นวันซวยก็ได้ ที่จริงจะเรียกจะเรียกว่าเป็นวันซวยก็ไม่ได้นะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มต้นแค่เหตุการณ์เดียว เหตุการณ์ที่สำคัญคือตอนที่ ลูกสาวทำแก้วน้ำตกเนี่ย จุดเปลี่ยนอยู่ตรงเนี้ย ว่าพ่อเนี่ยทำยังไงกับลูกสาว มีสติ หรือขาดสติ ถ้ามีสติไม่ต่อว่าลูกนะ ชีวิตวันนั้นก็ราบรื่น แต่เพราะ ไปต่อว่าลูกชีวิตวันนั้นก็เลยเกิดการกระทบกระเทือน ผิดเพี้ยนกันไปหมด จุดเปลี่ยนเนี่ยมันไม่ได้ที่การที่ลูกสาวเนี่ยทำแก้วน้ำตก แต่อยู่ที่พ่อนี่แหละ ว่ามีสติหรือไม่นะ อันนี้พูดอย่างนึงคือว่า คนที่เป็นพ่อนี่ก็เลือกได้นะ ว่า จะ ให้ชีวิตของตัวเองแต่ละวันเป็นไป ในทางไหน นะ ไปสู่ความยุ่งยากหรือว่ากลายเป็นวันซวยหรือว่า ไปสู่ความราบรื่นหรือว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่ง น่าจะว่าไปแล้วคนเราเนี่ย มันเลือกได้เสมอนะ ว่าเราจะ ให้ชีวิตของเราแต่ละวันเป็นอย่างไรหรือแม้กระทั่งว่าเมื่อเจอเหตุเหตุร้าย เราอยากจะให้มันลงเอยแบบไหน มันเลือกได้ มีเด็กคนหนึ่งนะ เป็นเด็กไต้หวันอายุประมาณเก้าขวบ ชื่อโจต้ากวนเนี่ย แกเป็นมะเร็งนะเป็นมะเร็งที่กระดูกแล้วต้องไปผ่า เด็กคนนี้เนี่ยแกก็เป็นคนช่างคิดนะ และช่างเขียนด้วยแกก็บันทึกเรื่องราวของแกเนี่ย ช่วงที่เจ็บป่วย เขียนด้วยข้อความที่สั้นๆนะแต่ว่า มีความหมายที่ลึกซึ้งกินใจ อย่างเช่นตอนที่แกบอกว่าเนี่ยตอนที่ไปผ่าตัดครั้งแรกเนี่ย จะเขียนว่าพ่อแม่ประคองผมเข้าห้องผ่าตัด นะ ครั้งนั้นเนี่ย ผมมี เด็กชายกังวล เป็นเพื่อนบ้าน แล้วมีเด็กสาวสงบเป็นเพื่อนบ้านเหมือนกัน ผมเลือกเด็กสาวสงบ เป็นเพื่อนเข้าห้องผ่าตัด ต่อมาอีกนั้น สามสี่ เดือนแกเขียนอีกนะ พ่อแม่อุ้มผมเข้าห้องผ่าตัดครั้งที่สอง ครั้งแรกนี่ประคองนะครั้งที่สองนี่อุ้มแล้ว นะแกก็เขียนว่าเนี่ย คุณน้าหวาดหวั่นเป็นเพื่อนบ้านผม คุณอามั่นคงก็เป็นเพื่อนบ้านผม ผมเลือกคุณอามั่นคง เป็นเพื่อน เข้าห้องผ่าตัด ต่อมาอีกสี่ห้าเดือนนะ แกเขียนนะว่าเนี่ย พ่อแม่ให้ผมนะขี่คอ เข้าห้องผ่าตัดครั้งที่สาม คราวนี้ขี่คอแล้วนะ คุณความตายเป็นเพื่อนบ้าน คุณอยู่รอดก็เป็นเพื่อนบ้านผม ผมเลือกคุณอยู่รอดเป็นเพื่อนบ้านเข้าห้องผ่าตัด ในขณะที่ เจอเหตุร้ายต้องเข้าห้องผ่าตัดเนี่ย โจต้ากวนแกก็ยังรู้เลยนะว่าหรือแกก็เชื่อเลยนะว่ามันมันเลือกได้ ระหว่างความกังวลกับความสงบ เราจะเลือกอะไร ระหว่างความหวาดหวั่นกับความมั่นคงเราจะเลือกอะไร มันไม่จำเป็นว่าจะต้องลงเอยด้วยความหวาดหวั่นจะต้องลงเอยด้วยความกลัวหรือลงเอยด้วยความตายอย่างเดียว มันเลือกได้นะ เหตุการณ์เหตุร้ายนี่บางครั้งเราก็เลือกไม่ได้นะ ความเจ็บป่วยก็ดีเราเลือกไม่ได้ ในบางครั้งแต่เราเลือกได้ว่าเราจะเผชิญกับมันอย่างไร หรือ คนที่อยู่รอบข้างเราบางทีบ่อย บ่อยครั้งเราก็ไม่สามารถจะไปบังคับบัญชาเขาได้ ลูกสาวทำแก้วน้ำตกเนี่ยนี่เราบังคับไม่ได้ แต่ว่าเมื่อเขาทำแก้วน้ำตกแล้วเนี่ย ผู้เป็นพ่อเนี่ยสามารถจะเลือกได้ว่าจะมีสติ พูดกับลูกดีๆหรือขาดสติแล้วก็ด่าว่าลูกแรงๆอันนี้เป็นสิ่งที่เราเลือกได้นะ จริงๆถ้าเราคิดต่อไปเนี่ย แม้กระทั่งถึงวันที่ เราจะต้อง ประสบความสูญเสีย เราก็ยังเลือกได้นะ ระหว่าง คนที่ทุกข์ระทมเศร้าโศก ตีอกชกหัว กับคนที่ สงบนิ่ง มั่นคงไม่หวั่นไหว แต่การที่เราจะเลือกแบบนี้ได้เนี่ย มันต้องลงทุนลงแรงด้วย ไม่ใช่ว่าแค่อยากเฉยๆแต่ว่าต้องลงทุนด้วยการปฏิบัติ นะ เหมือนกับถ้าอยากจะให้วัยชราของเราเป็นวัยที่กระฉับกระเฉง นะมีสุขภาพดี ไม่นอนสมก็ต้องออกกำลังกายตั้งแต่ตอนนี้ หรือออกกำลังกายสม่ำเสมอคุม ควบคุมอาหาร นะตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาว เช่นเดียวกันนะ หากว่าเราปรารถนาที่จะ รักษาใจให้สงบมั่นคงเมื่อยามที่ต้องสูญเสีย หรือแม้กระทั่งเมื่อยามที่เราเผชิญหน้ากับความตายเนี่ย เราก็ต้อง เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เริ่มตัดสินใจตั้งแต่ตอนนี้ ว่าเราจะฝึกตนฝึกใจ มากน้อยเพียงใด แค่ออกกำลังกาย คุมอาหารคงไม่พอมันก็มีประโยชน์สำหรับ การมีสุขภาพดีในวัยชรา แต่ว่าถ้าหากว่า ต้องการที่จะมีสุขภาพจิตเป็นปกตินะ ไม่จม อยู่ในความทุกข์ มันก็ต้องฝึกใจด้วย แล้วก็ฝึกนี่ไม่ใช่ไม่ใช่มาฝึกเอาตอนที่ใกล้จะสูญเสียเพราะเราไม่รู้ว่าจะสูญเสียเมื่อไหร่ หรือมาฝึกเอาตอนใกล้จะตาย เพราะบางทีอาจจะไม่มีเวลาฝึกก็ได้ แต่ต้องทำแต่ตอนนี้นะ มันต้องตัดสินใจนะตั้งแต่ตอนนี้นะว่าเราจะเลือก นะฉาก เรียกว่าจะเลือกสถานการณ์หรือฉากทัศน์แบบไหน นะ ถ้าเราต้องการเลือก สถานการณ์ หรือฉากทัศน์นะที่ เป็นความสงบร่มเย็นเป็นปกติไม่ จมอยู่ในความทุกข์เนี่ยมันก็ต้องเริ่ม ฝึกจิตฝึกใจตั้งแต่ตอนนี้แล้ว นะเริ่มทำความเพียรตั้งแต่ตอนนี้ อันนี้คือสิ่งที่เราเลือกได้ ข้อนี้พูดเท่านี้นะ